สวัสดีค่ะ วันนี้พามารีวิวงานกระจกเวฟร้อยค่ะ ลูกค้านี่ กระจกเวฟร้อยนะคะ ลูกค้าราคา 69 บาทนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่า ตัวนี้งานกระจกไม่หลอกตางานก้านแข็งแรงนะคะ เป็นงานก้านเหล็กนะ ลูกค้าไม่ใช่ก้านอลูมิเนียมตัวนี้ไม่หักง่าย ไม่หักง่ายไม่งอง่ายนะคะ ใครที่มีปัญหากระจกเก่ากระจกพังกระจกแตก อยากได้งานกระจกแต่ราคาแต่ว่างบน้อยงบประหยัดแนะนำจัดกระจกตัวนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าราคานะคะ ลูกค้าราคาเพียงแค่ 69 บาท ลูกค้าบางคนกดได้ต่ำกว่า 69 นะ ใครอยากได้ต้องรีบจิ้มรีบตำนะคะ ลูกค้าเพราะว่าได้เป็นงานกล่องอย่างดีแบบนี้นะคะ ที่ร้านจะมีเวฟ110i เวฟ100เวฟ125เดี๋ยวหนูจะปักหมุดไว้ให้นะคะ ใครเห็นคลิปนี้ต้องรีบจัดเลยนะ ราคานะคะ ลูกค้าราคานี้ไม่ได้มีตลอด ใครอยากได้ต้องรีบกดเลยนะ ใครสนใจนะคะ ลูกค้าหนูส่งของทุกวันไม่มีของเก่าไม่มีของค้างสต็อกนะคะ งานมือหนึ่งแข็งแรงทนทานใช้งานได้ดีนะ พิกัดตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือเลยจ้า